สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล แอดบ่เปิดไฟนะครับ แล้วก็บ่ให้แสงสว่างนะครับ เพื่อจะได้เห็นนะครับ ที่ เอฟ ซี เคยมีปัญหาเรื่องไม้เหลือก้นเตานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีเสียงดังแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเห็นเป็นเปลวไฟขึ้นมาแบบนี้ครับ เป็นไอฮ้อนนะครับ นะครับ อันนี้บ่แม่นนะครับว่าไม้จะเบิดแล้วนะครับ ก็เลยปล่อยนะครับ อันที่จริงอันนี้แอดได้หยุดไปนะครับ เพราะว่าแอดไปทำธุระมานะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอดีเลย วิธีการก็คือนะครับ ให้เผาต่อไปเลยนะครับ โดยการที่ว่าเฮาก็เอาฟืนนะครับ ใส่ใต้เตาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วไฟก็จะลุกขึ้นนะครับ เอาใส่เข้าไป แล้วก็เพิ่มในท่อกลางอีกนะครับ ไฟก็จะลุกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้บ่แม่นเป็นการไล่แก๊สนะครับ ก็คือเป็นการที่ว่านะครับ ไม้ยังเหลืออยู่นะครับ นะครับ แต่ว่าอาการนี่ก็คือเฮาบ่ได้กระตุ้นไฟข้างล่างนะครับ แล้วก็บ่ได้เปิดพัดลมบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ แอดจะเอาพัดลมใส่เหมือนเดิมนะครับ ครับ เห็นบ่ ไฟก็จะลุกเหมือนเดิมนะครับ ติดไปแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ ให้สังเกตเสียงยังดังอยู่นะครับ เราเวลาเราเอาไม้ฟืนใส่ลงไปนะครับ มันก็จะลุกไหม้แบบนี้นะครับ ลุกไหม้แห้งนะครับ เราเอาใส่ไปนะครับ จะลุกไหม้แบบนี้นะครับ อันนี้คืออาการของไม้ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเผาไหม้ต่อไปได้นะครับ ตามปกตินะครับ ไฟลักษณะนี้แอดไปทำธุระมานะครับ ก็เลยปล่อยไว้นะครับ ก็เลยเห็นพอดีนะครับ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ แบบนี้นะครับ อาการนะครับ บางคนนี่ก็ปล่อยเลยนะครับ เราเตาของเฮาก็จะดับไปเลยจังซี่นะครับ เราผลพ่อเปิดทานเบิงนะครับ ตอนเช้าหรือว่าเวลาเฮามาเปิดเตานะครับ ก็เหลือไม้ก้นเตานะครับ นี่แหละครับ คืออาการนะครับ แบบนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ